ตอนแรกใจมวยไทยในนี้สากล
กลางสากลอ่าพร้อมไหม
เดี๋ยวใส่ฟันยางกันตี
พี่ไปใส่ฟันยางก่อนลูก
ใส่ฟันยางกันแป๊บนึง
ได้ครับเดี๋ยวผมใส่ให้พี่แป๊บนึงไปใส่ฟันยางก่อน ขยับตัวเปิดขาหลังดีๆ
ยืนดีๆอะ
ไอ้หนุ่มแรงใช้ได้นะ
เหมือนที่ซ้อมกับครูอ่ะไม่มีปัญหาหรอกไป
ไอ้เหี้ยมึงยิงผมเลย โอเคพร้อมไหมพร้อมไหม
เน้นๆหนัก
เตรียมตัวชกส้นตีนเก็บเอาไว้นะห้ามชักขึ้นมานะ
ออกหมัดหลัง เออ
สวยสวยสวย
เขาพุ่งเข้ามามึงออกตึกเลย
เอาละครับ ต้นแรงอย่างนี้ท้ายน่าเป็นห่วงนะครับ
เออ ทิมด้วยขวาดิตี้ เออ
เอากลางเวทีครับ เวทีผมมีห้าเมตรพี่
เออ ดี
ยอดสุดยอดทำดีทำดีทำดีสวยสวยสวย
เดินเข้าไปตี้
ๆทำได้ท
ทำได้ทำตี้เข้าไป
สวยสวยทำดีทั้งคู่ครับสวยสวย
เอาให้ถึง เออ ทิมไปดิทิมไป ตั้งการ์ดคือโดนต่อยตี้
สวย
ำท้อง
ไป
สวยสวย
อะท้อง
ทำดีทั้งคู่พี่ทำดีทั้งคู่หาจังหวะพี่หาจังหวะไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเดี๋ยวถ้าเร่งเดี๋ยวผมบอก
ฮุกหน่อยฮุกหน่อยตี้ฮุกหน่อย
สวยครับสวย
กดหมัดต่ำลง
โอ้ไอ้หนุ่มต่อยแม่นว่ะ
ตี้อย่ามั่ว คุมจังหวะไว้
เข้าใกล้หน่อย
เดินให้ถึงหน่อย
อย่าจ้องนะเดี๋ยวบานปลายเอาลุย
ทิมดิ เออ เดินขวาหน่อยตี้
เข้าไปฮุกแน่นๆหน่อย
มึงแตะหรือมึงต่อยอ่ะ
ออกมากว้างๆหน่อยตี้ฮุกอ่ะ
มวยดีทั้งคู่นะครับคู่นี้มวยดีทั้งคู่
เดินเข้าไป เออ เออ ดี ดี ดึงดี ออกหมัดหลัง ออกหมัดหลังดิเออ ออกหมัดหลังเต้
ไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูดีๆกี่กี่กี่ทีพี่สองนาทีครับผมหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย มีอะไรทำแล้วนะต้องเร่งแล้วนะต้องเร่งแล้วนะ
ตี้อย่าต่อยสูง
ไม่ต้องกลัวไม่มีผิดไม่มีถูกลุยเลยลุยเลย
เออ นั่นแหละ แบบนั้นน่ะ พี่มันก็ซ้อมแต่มวยไทยอะนะ
ใช่ มันต่อยกับมวยไทย
สามสิบวินะสามสิบวิ
เอาเลยเตะบนเลยสามสิบวิเดินบนเลย เดิน เดินบนไปเลย เดินบนไปเลย เดินไป เดินบนไปเลย
uppercut หน่อยตี้ uppercut
เดิน เดินอย่างเดียว
เออ นั่นแหละออกออก
เดินต่อยอย่างเดียว ต่อย
สิบ
เออ ดี
เก้าแปด
เดินไป
หกห้าสี่
ดีตี้สายตาดีลูก
สามสอง
โอเค
เอ้ยใจเย็นโอ้โหสุดยอดทั้งคู่ครับผมสุดยอดทั้งคู่โอ้โหสุดยอดแพ้ด้วยต้องได้ขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอด
รอดได้ ไม่ค่อยได้ซ้อมมวยสากลเลยใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด
ต่อยมวยไทย
ไอ้หนุ่มพี่ขอโทษที่ให้มวยสากลแต่มวยสากลเองแม่นว่ะอ๋อกูว่าทำไมแม่นสวัสดีครับ
มาพี่
สวัสดีครับ
นี่อ่ะ
โอเคกูรู้แล้วทำไมแม่น